สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่ 16 นะคะ <laughs> ค่ะอีกไม่กี่วันก็ถึงวันที่ 16 แต่ก่อนจะถึงวันที่ 16 เราก็มาคุยกันเรื่อง ฮานอยนะคะ เมื่อวานนี้แม่สาวดำก็ ให้ไปที่67หรือ76นี่แหละนะคะ ก็มันก็มีเลขไม่กี่หางเห็นไหมคะคุณแม่สาวดำก็พยายามตัด นะคะแต่ว่าตัดยังไงก็อย่าทิ้งขั้นเทพนะคะเพราะขั้นเทพนี่ มาทุกวันค่ะ มาทุกวัน นะคะพูดถึงเลข2ตัวนะคะ แต่วันนี้คุณแม่สาวดำมั่นใจว่าจะต้องมา3ตัวด้วยนะคะขั้นเทพ3ตัวต้องมาแน่นอนนะคะวันนี้แต่คุณแม่ ไม่มั่นใจว่าจะมาพิเศษหรือปกติหรือ VIP แต่มาแน่นอนเพราะบางครั้งมันก็มา3ตัวทั้ง2นอยก็มี เข้า3นอยได้มี2ครั้งนะคะ3ตัวน่ะมี2ครั้งตั้งแต่เปิดช่องมาแต่นอกนั้นก็จะมีเข้า2ครั้งเข้าครั้งเดียวแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่าลืมนะคะสูตรของคุณแม่นี้ถ้าได้เข้าแล้วก็เข้ายาวนะคะ แต่ถ้าตามมาถ้าประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ไม่ถ้าไม่เข้าถ้าไม่แตก3ตัวนะคะ ถ้าว่าวันต่อมาแตกปุ๊บวันไหนก็ช่างที่ว่าเลยอาทิตย์หนึ่งที่ไม่มาพอได้มาปุ๊บคือจะมาเป็น 5-6 วันเลยค่ะ ทั้ง2ตัว3ตัวนะคะไอ้ที่คุณแม่พูดเนี่ยมันก็มีหลักฐานชัดเจนนะโดยเฉพาะลูกๆที่เล่นกันทุกวันเนาะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ หวยซองนะคะ หวยซองนี่เข้าทุกงวด มี5หางนะคะ แล้วก็ไม่ต้องถามนะคะคุณแม่ก็จะให้ใกล้ๆวันหวยออกทุกครั้ง นะคะถ้าออกเป็นวันที่16ก็จะให้ประมาณวันที่12นะคะ12หรือไม่เกิน13นะคะถ้าออกวันที่1ก็จะให้ไม่เกิน27 28 29 30 1อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนั้น นะคะก็วันนี้ก็มีแฟนคลับโทรมาจองหวยซองใหญ่ก็เลยบอกว่า คือบอกว่าจะเอาเฉพาะซองใหญ่ก็ไม่เป็นไรค่ะจะเอาซองใหญ่หรือจะเอาฮานอยด้วยก็เสีย 2,000 เหมือนกันนะคะก็เลยมาพูดในคลิปให้ทุกคนได้เข้าใจค่ะนะคะเข้าใจกันตามนี้เนาะค่ะ เข้าใจคุณแม่นะคะคุณแม่พูดตรงอยู่แล้วนะคะ ลูกจะเอาเฉพาะซองใหญ่ก็เสีย 2,000 เหมือนเดิมลูกจะเอาเฉพาะฮานอยก็เสีย 2,000 เหมือนเดิมนะลูก นะคะโทรมาวันนี้คุณแม่ตัดสินใจรับสายเพราะว่า ไอ้เบอร์โน้นนะคะแล้วก็แฟนคลับนะก็มักจะ add กันไม่ถูกเบอร์ไม่ถูก ไอ้นั่นเลยนะคะ ไอ้ช่องของวัตถุมงคลของพ่อปู่น่ะมันก็อีกเบอร์หนึ่งเบอร์โทรศัพท์นะ คะ 085 584 9753 อันนี้เบอร์นี้ไลน์นี้เครื่องมือถือเครื่องนี้มีเบอร์นี้เบอร์เดียว เฉพาะวัตถุมงคล ของพ่อปู่เราเท่านั้นนะคะ เบอร์ 085 584 9753 นะคะอันนั้นเป็นเบอร์วัตถุมงคลนะคะ บอกไปทุกอันแล้วค่ะ แล้วก็มีพากัน add เข้าไปบางคน add เข้าไปทั้ง5เบอร์เลย สาวดำมี5เบอร์6เบอร์นี่ add ให้มั่วไปเลยนะคะมันเหมือนอะไรล่ะเหมือนเด็กอนุบาลน่ะนะคะ เหมือนเด็กอนุบาลเลยนะคะ add คือ add ทั้ง5เบอร์เลย add ทั้ง5เครื่องเลยโทรศัพท์มี5เครื่องนี่ add มาทั้ง5เครื่อง แล้วก็สมัครฮานอย กลุ่มนั้นกลุ่มนี้เอาก็เอาสลิปเก่านั่นแหละส่งมานะคะโอ้ยทำอะไรก็ต้องรู้จักละอายใจบ้างนะคะ โตๆแล้วนะคะมันทำอะไรมันไม่มีใครรู้เท่าตัวเราหรอกค่ะ แต่ก็อย่าคิดว่าตัวเองนั้นจะรู้คนเดียวเสมอไปนะคะอย่างน้อยๆก็ต้องมีสาวดำนะคะที่รู้ ว่าท่านทำแบบนั้นน่ะมันถูกไหมนะคะ มันก็ไม่ถูกเราก็โตๆแล้วอย่าไปทำอย่างนั้นให้มันมั่วๆนะคะ คุณ add ไลน์เข้ามาตอนนี้เบอร์โทรศัพท์ นะคะเบอร์โทรศัพท์ของท่านที่จะ add เข้ามาได้ก็มีเบอร์ 081 367 3267 แล้วอีกเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์ เดี๋ยวนะเบอร์อะไรเนาะบัดนี้เบอร์ของ อีกเบอร์หนึ่งนะคะที่ add ฮานอยเนี่ยก็คือเบอร์ 098 520 098 520 0340 นะคะ528นะคะ โอ้ขอโทษจ้ะ098ค่ะ098 520 0340นี่คือเบอร์ที่คุณจะต้อง add เข้าไปฮานอยนะคะ แล้วอีกเบอร์หนึ่งก็ 081 367 3267อีกเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์ 095 520 0340 เท่านั้น2เบอร์นี้นะคะเพราะนอกนั้นคุณไม่ต้อง add เข้าไปมันเต็มหมดแล้วนะคะ จ้า โอเคเข้าใจกันเนาะเหลือ2เบอร์เบอร์โทรศัพท์2เบอร์เนี่ยที่คุณจะต้องโทรเข้าไปที่คุณจะต้อง add เข้าไปแล้วเข้าฮานอยนะคะ คุณจะเอา ฮานอยหรือไม่เอา ซองใหญ่หรือคุณจะเอาซองใหญ่ไม่เอาฮานอยอะไรก็แล้วแต่ คุณก็มีสิทธิ์เข้าได้แค่กลุ่มเท่านั้นนะคะจะมาโทรมาบอกว่าไม่เข้ากลุ่มแต่จะให้คุณแม่ส่งให้คุณทางไลน์ส่วนตัวน่ะไม่ได้นะคะคุณแม่ทำไม่ได้เพราะคุณแม่ ไม่มีเวลาที่จะไปเลือก ส่งให้คุณแล้วค่ะเพราะว่าคนมันเยอะ คนมันเป็นพันๆแล้วก็หลายพัน นะคะคุณเข้ากลุ่มคุณส่งสลิปเงินมา 2,000 บาทนะคะคุณแม่สาวดำก็จะดึงเข้าในกลุ่ม คุณไม่เล่นฮานอยคุณก็อย่าไปสนใจฮานอยนะคะวันใกล้ๆวันหวยจะออกคุณก็เข้ามากดดูว่าคุณแม่ให้ซองใหญ่ไปในกลุ่มหรือยังเข้าไปแล้วก็ถามเขาถามพี่ๆน้องๆบอกขอโทษนะคะคุณแม่สาวดำให้ซองใหญ่หรือยังคะนั่นคุณถามได้เมื่อประมาณวันที่13อย่างเงี้ย นะคะ13อย่างเงี้ย14อย่างเงี้ย นะคะแล้วก็ก่อนวันที่1ก็จะเป็นวันที่26 27 20 27 28อย่างเงี้ยค่ะเข้าไปถามเขาก็เท่านั้นเองค่ะ ในกลุ่มก็ส่งสาวดำส่งไปครั้งเดียวก็เห็นกันหมดทุกคนแล้วค่ะเราเข้าไปแล้วก็ถามพี่ๆน้องๆที่เขาอยู่ก่อนเราน่ะ ขอโทษนะคะซองใหญ่มาหรือยังคะก็เท่านี้เองนะคะจะโทรมาแล้วก็โทรไปที่นู่นไปอีกเครื่องนึงนะ โทรไปเบอร์อีกเบอร์อื่นในสาวดำมีห้าเบอร์ นะคะคุณก็ แอดไปทั้งห้าเครื่องเลย นะคะก็คุณคนเดิมนี่แหละนะคะ สาวดำมีช่องฮานอย 3-4 ช่องคุณก็เอาสลิปอันนี้แหละ ส่งเข้าไปให้สาวดำอีก ตอนแรกๆสาวดำก็ไม่คิดว่าจะกล้าทำกันอย่างนั้นเนาะ พอดึงเข้าไปพอนั่นเข้าไปเอ้ามาดูวันที่ที่คุณส่ง เงิน 2,000 บาทนะมันคนละเดือนละดาวกันแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างก็จำได้เอ๊ะคนนี้อยู่ในช่อง อีกช่องนึงนี่นะแล้วทำไมเอามาเข้าช่องนี้อีกพอเวลาส่งตัวเลขฮานอยหรือส่งซองใหญ่สาวดำก็จะกดดูทุกๆช่องค่ะ พอสาวดำเป็นเจ้าของนี่สาวดำจะต้องเช็คทุกช่องนะคะพอเช็คเอ้า คนนี้ก็อยู่กลุ่มนี้เอ้า คนนี้ชื่อนี้หน้าตานี้ก็อยู่กลุ่มนี้เอาไปมาเช็คเจอสามห้องสามช่องเลยสามกลุ่มเลยบางคนอยู่ถึง4กลุ่มก็มี <laughs> ทำเพื่ออะไรอ่ะนะคะ เพราะเลขก็ให้ตัวเดียวกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าฮานอยหมดนี่9 9 9ไปให้อีกเลขหนึ่ง สาวดำหมดนี่ให้อีกเลขหนึ่ง ไม่ใช่ค่ะให้ตัวเดียวกันคุณแอดเข้ามาแล้วสาวดำดึงคุณเข้าช่องไหนแล้วคุณก็อยู่ช่องนั้น คุณถ้าคุณคิดแบบนี้ก็แสดงว่าคุณใจไม่สะอาดแล้วคุณจะมีโชคมีลาภได้ยังไงนะคะ ถ้าใจไม่สะอาดใจไม่บริสุทธิ์นี่ก็ถ้าทำแบบนี้นะเฉพาะคนที่ทำแบบนี้นะ คุณทำแบบนี้คุณก็รู้อยู่แก่ใจว่า คือเราไม่ซื่อแล้วอ่ะเราเป็นคนที่มีจิตใจไม่ซื่อแล้วทีนี้โชคลาภมันก็เข้าคุณยาก ถึงคุณจะได้ตัวที่ออกไปพอถึงวันออกก็จะมีบางสิ่งบางอย่างโดนใจไม่ให้คุณซื้อไม่ให้คุณชอบ ออกว่าต้องตั้งใจว่าจะซื้อตัวนี้แหละพันคูณพันพอถึงวันซื้อไปซื้อตัวอื่นเฉย พอเพื่อนๆบอกว่าเอาแล้วตัวนี้ไม่ซื้อเหรอ97เนี่ย79ไม่ซื้อเหรอเนี่ยสัก100 200ไม่เอาไม่ชอบ เลขสูงแบบนี้ก็ไม่มาหรอกนั่นมันจะเป็นอย่างนั้นค่ะ <laughs> ถ้าใจเราสะอาด ตัวนี้เราก็ไม่อยากจะเอาไม่อยากจะซื้อเพื่อนๆแนะนำหรือบางทีคนขายด้วยซ้ำนะ เอาไหมนี่ตัวเนี้ยเอาไหมเอาสัก100ไหมเอาสัก300ไหม ตัวนี้เหรอเอาสิเอาสิเอาเลยเอาเลยนั่นคือบุญกุศลก็หนุนส่ง ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใจสะอาด นะคะจิตใจเราสะอาดไม่มีใครรู้เท่ากับตัวเราและที่สำคัญมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูเราอยู่นะคะ ทีนี้ บางคนนะคะที่ตอนที่โทรศัพท์คุณแม่หายแล้วก็ไปซื้อเครื่องใหม่ใช่นะคะก็บอกให้ลูกทุกคนออกจากไลน์นั้นแล้วก็มาเข้าไลน์นี้ใช่ไหมเสร็จแล้วพอไลน์นี้ พอได้โทรศัพท์มาคุณแม่ใช้เบอร์ใช้เครื่องใหม่ไม่เป็นคุณแม่ก็เอาเบอร์เนี่ยไปใส่ที่เครื่องเก่า ก็ให้ร้านก็ดึงข้อมูลที่ลูกย้ายไปเครื่องใหม่ย้ายมาเครื่องให้บอกให้มาเครื่องเก่าอีกบางคนก็ยังไม่ได้มานะคะบางคนยังไม่ได้มานะคะลูก ก็ add มาเบอร์เดิมเนี่ยเบอร์ที่ลูกอยู่ลูก add มาเบอร์ไหนล่ะ นะคะ คุณแม่ก็ดึงเข้านะลูกคุณแม่ไม่ใช่คนใจดำ แต่ถ้าคนทำผิดกฎเนี่ย ซึ่งคุณแม่ไม่ชอบเลยเพราะมีทุกวันนะคะ มีทุกวันนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่โตๆกันทั้งนั้นนะคะกฎกติกาไม่ได้มีเปลี่ยนแปลง มีกี่ข้ออ่านกันอยู่ทุกวันเห็นกันอยู่ทุกวี่ทุกวันน่ะแต่ว่าก็ทำผิดกฎกันอยู่ทุกวัน นะคะแต่คุณแม่ก็บอกไปแล้วนะคะลูกว่าถ้า อย่างเช่นมาห้ามไม่ให้โทรในกลุ่มก็โทร ส่งคลิปของคนนั้นมาส่งคลิปคนนี้มา คุณอย่าลืมนะนี่มันคือกลุ่ม อยู่ด้วยกันเนี่ยหลายร้อยคนนะแต่ละห้องละห้อง400 480 490 300 200กว่าอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ต้องรู้จักกฎระเบียบนะคะ บางคนก็โอ้ย ปิ้งไอ้นางปูนะคะปิ้งปูปิ้งกบก็เอาถ่ายรูปส่งลงมาในช่องก็มีนะคะโอ้ย ทำอะไรแบบนั้นล่ะนะคะมันผิดกฎนะคะ คุณจะส่งมาโชว์ใครในกลุ่มเนี่ย จะส่งมาให้ใครไม่ต้องส่ง แล้วมีเรื่องส่วนตัวคุณก็ไปโทรส่วนตัวกันไม่ใช่มาโทรในกลุ่มคุยเรื่องส่วนตัว แล้วก็ นำมิซ้ำยังจิ้มคุยกันเป็นจิ้มคุยกันส่วนตัวคุณทำยังกับคุณมีกันอยู่สองคนเนี่ยเขาเห็นหมดแล้วว่าคุณคุยเรื่องอะไรซึ่งมัน ไม่น่าที่จะมาจิ้มคุยกันในกลุ่ม มันคำว่าในกลุ่มคุณก็น่าจะเข้าใจอยู่กันเป็นร้อยๆหลายร้อยคน ช่องนี้เป็นช่องที่ให้โชคให้ลาภคุณมีหน้าที่รอรับตัวเลข ที่สาวดำส่งให้เท่านั้น นะทีนี้ส่งให้แล้วคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เป็นเรื่องของคุณอีกเรื่องหนึ่งคุณแม่ไม่ได้บังคับ นะคะ แล้วถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็ไม่ต้องเข้ามาแต่ถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณก็ต้อง ทำตามกฎกติกาลูกมันถึงจะมีโชคมีลาภ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนค่ะมีผิดมีถูกแต่ช่องคุณแม่เนี่ยมันถูกมากกว่าผิด จริงไหมคะก็คุณแม่ก็พูดตรงๆแล้วเนี่ยนะ ต้องเข้าใจกันตะลูกอยู่ด้วยกันไม่ใช่ ทำเป็นหูทวนลมอย่างนั้นมัน ก็ไม่ดีแล้วลูก เมื่อวานนี้คุณแม่ก็ได้76นั่นแหละ10,000ก็ตามที่ลูกเห็นนั่นแหละลูกในกลุ่มมัน นะคะบางวันไม่ถูกก็คุณแม่ไม่ถูกก็ลูกก็ไม่ถูก บางวันก็เข้า3หน่วยเลย2ตัวเข้า3หน่วยหนำไม่ซ้ำ3ตัวก็แตกอีก นะคะ บางวันเนี่ย3ตัวแตกให้ไป7หางอย่างเงี้ย3ตัวแตกเลยนะคะถูกเข้าทั้ง3ตัวเข้าทั้ง2ตัวถามน้ำไม่ซ้ำเข้าทั้ง3หน่วยอีก อย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะลูกก็ต้อง ยอมรับความจริงตามที่คุณแม่พูดเพราะคุณแม่ก็พูดตามความจริงอยู่แล้ว นะลูกนะ ก็ขอบอกขอบใจลูกๆแล้วก็ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนละค่ะนะคะ นั่นแหละค่ะคือมีช่องนี้ช่องเดียวค่ะที่การพูดการจาการอะไรก็ไม่มีตัดต่อนะคะก็จะพูด แบบนี้พูดตามนี้มีดัดจริตก็ทำไม่เป็นแล้วค่ะ <laughs> นะคะ ก็จะเป็นคนตรงไปตรงมาการพูดการจาการอะไรก็เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ นะคะเราทำอะไรเรามั่นใจในตัวเราเราเป็นคนตรงไปตรงมาการพูดการจามันฟังง่ายค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะเลขพ่อปู่ก็อย่าลืมไปซื้อกันล่ะ พ่อปู่ให้มาแล้วนั่นน่ะ089ล่างก็96กันนะ ลอตเตอรี่นั่นหาซื้อกันค่ะหาซื้อ นะคะพ่อปู่ ให้ถ้าให้ไวก็ ทำไมให้เร็วจังอ้าวคนหนอคนพอให้ใกล้ๆหัวจะออกก็ซื้อไม่ทันไปเจอเลขดัง โอ้ย <laughs> อ้าวโชคดีนะคะ ทุกๆท่านจ้าสำหรับลูกๆที่บอกให้คุณแม่ร้องเพลงโอ้ยตอนนี้คุณแม่ไม่มีแรงลูก ไม่ป่วยบ่อยมากเลยเดี๋ยวนี้คุณแม่แบบไม่รู้เป็นยังไง ตกมาเดือนนี้ปีนี้มันเริ่มเข้ามาหนาวนี่ก็ป่วยบ่อยโอ้ย ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแล้วป่วยบางทีจนคุณแม่ขี้เกียจป่วย ไม่อยากจะป่วยเลยแล้วปวดหัวตัวร้อนอย่างเงี้ยพออืดพะอมเงี้ยโอ้ยปวดเวียนเวียนพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารอย่างเงี้ย <laughs> คุณแม่ก็โอ้ยบางทีคิดไปคิดมาป่วยทำไมคนไม่เคยป่วยพออายุมากแล้วมาป่วยน่ารำคาญ <laughs> เอาพักกันกินข้าวนะจ้ากินข้าวเลยนะคะเอาเส้นแสบเส้นแสบจ้า